ใกล้ถึงช่วงสอบแล้ว คุณครูท่านใดอยากสร้างห้องสอบออนไลน์ ที่เข้าสอบได้ทั้งคอมและมือถือ ลองดูคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับมาแนะนำนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า classtime นะครับ เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการสร้างห้องสอบออนไลน์ เหมาะสำหรับใครนะครับ เหมาะสำหรับ ผู้ที่สนใจหรือว่าคุณครูนะครับที่ต้องการสร้างห้องสอบออนไลน์ให้กับ นักเรียนเข้าสอบนะครับ นักเรียนสามารถกดลิงก์นะครับที่เราส่งให้เข้าสอบได้เลย หรือว่าจะเป็นเราส่ง QR code ให้กับนักเรียน นักเรียนก็สามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าสอบได้เลย สอบได้ทั้งตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แท็บเล็ต หรือว่าโทรศัพท์มือถือ ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ สอบได้ทุกที่นะครับ อันนี้คือข้อดีของ classtime นะครับ นอกจากนี้นะครับ classtime เนี่ยยังสามารถ สร้างรายงานที่เป็นไฟล์ PDF นะครับ พอนักเรียนสอบเสร็จปุ๊บนะครับ สามารถดูคะแนนได้เลย สามารถดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์ PDF นะครับ เพื่อตรวจสอบว่านักเรียนเนี่ยผิดข้อไหนบ้างนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะ มาแนะนำ AI นะครับในการสร้างข้อสอบบวกกับเฉลยนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับ step ที่1นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ classtime ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์หาเลยนะครับคำว่า classtime อันนี้นะครับ แล้วก็ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ classtime Formative ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับในตัวของ classtime นะครับ จะมีให้เราเปลี่ยนภาษา หรือว่าของใครเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับในเว็บไซต์ classtime นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ระบบนะครับ ก็คือระบบของคุณครูนะครับ แล้วก็นักเรียน นะครับ ทีนี้เราจะไปในส่วนของคุณครูก่อนนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบโดยครูนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะมีให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ สำหรับใครที่มีบัญชี Google นะครับ ก็สามารถเข้า ล็อกอินของ Google ได้เลย หรือจะเป็นของ Microsoft หรือ Facebook ก็ได้นะครับ ของผมจะเข้าของ Google ทีนี้เราก็เลือกนะครับ เลือกบัญชีที่เราต้องการ ล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็กดดำเนินการต่อ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้าของ ระบบของคุณครูนะครับให้เรากด ปิดไปเลยนะครับตรงนี้ ในส่วนของหน้าคุณครูนะครับ ก็จะมีห้องสมุดนะครับห้องสมุด อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับ ที่ระบบได้สร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นไฟล์ตัวอย่าง ส่วนที่2นะครับจะเป็น session ก็คือถ้าเราเปิด ให้นักเรียนเข้าทดลองแล้วนะครับ ก็จะมี session ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นของม.1 นะครับ มันก็จะขึ้นของม.1 ตรงนี้ครับ ในส่วนต่อมานะครับ เราก็จะ ไปเตรียมนะครับ ในส่วนของ ข้อสอบนะครับ ข้อสอบ สำหรับคุณครูท่านใดที่มีข้อสอบอยู่แล้วก็สามารถลัดขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาสร้างข้อสอบนะครับ โดยให้ AI เนี่ยเป็นคนสร้างให้นะครับ ครั้งนี้ผมจะใช้ที่เป็นของ Gemini นะครับ ที่เป็นบริการของ Google นะครับ กดเข้าไปที่ Gemini นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ตรง prompt นะครับ ตรง prompt นี้ ผมจะลองสร้างข้อสอบ วิชาคอมพิวเตอร์แล้วกันครับ ระบุเป็นป.4 แล้วกันครับ เอาเป็น 4 ตัวเลือก เอาจำนวนสัก 10 ข้อก่อนแล้วกันครับ พร้อมเฉลย จากนั้นก็ทำการกด ให้ Gemini นะครับทำงาน เมื่อเราได้ข้อสอบแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการ Copy จากข้อสอบตรงนี้นะครับ ไปใส่ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า classtime นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรากลับไปที่ classtime ก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ห้องสมุดนะครับ ห้องสมุด ตรงนี้นะครับ ทำการเพิ่มชุดคำถามใหม่ ตรงนี้นะครับ เราจะสร้างชุดคำถามขึ้นมา ตั้งชื่อนะครับ ชุดคำถาม อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์แล้วกันครับ คอมพิวเตอร์ป.4 เนาะเมื่อกี้ป.4 จากนั้นกด บันทึก นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ คอมพิวเตอร์ป .4 นะครับเป็นชุดคำถาม 1 ชุดนะครับจากนั้นเราให้เรากดไปที่ คำถามใหม่นะครับตรงนี้ อันนี้คือคำถามนะครับส่วนนี้คือ choice นะครับ เราก็ทำการ Copy นะครับ Copy คำถามจาก Gemini ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ข้อที่ 1 ตรงนี้นะครับ Copy ไปเลย แล้วก็มาวางนะครับมาวาง จากนั้นก็ไป Copy ในส่วนของ choice นะครับ choice มาวางให้ครบทั้ง4 choice นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะง่าย ในส่วนของ Gemini นะครับที่เราสร้างเมื่อกี้มันก็จะมีเฉลยอยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือเฉลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ตรวจสอบด้วยนะครับเผื่อ เกิดข้อผิดพลาดนะครับอย่างข้อที่1นี่ เขาเฉลยออกมาเป็นคอควายนะครับ ถูกต้องนะครับถูกต้อง ดังนั้นเราก็ทำการติ๊กนะครับข้อที่มันถูกนะครับข้อที่มันถูก ถ้าข้อไหนถูกให้เราติ๊ก เป็นจุดนะครับอยู่ข้างหน้าช้อยตัวนั้นนะครับ อย่างข้อนี้นะครับ ข้อที่ถูกคือคอควายนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการคลิก สร้างคำถามนะครับสร้างคำถามตัวนี้ อันนี้คือเสร็จไป1ข้อนะครับทีนี้ถ้าเราอยาก Copy ข้อที่1นะครับ Copy ข้อสอบข้อที่1นะครับเพื่อที่จะเอาไปแก้ไขได้ง่ายนะครับให้เราติ๊ก ตรงนี้นะครับติ๊กตรงนี้เป็นเครื่องหมายถูกจากนั้นให้เรากดไปที่ ตัว คำสั่งทำซ้ำตรงนี้นะครับทำซ้ำ คลิก1ครั้งนะครับ มันก็จะทำการ Copy ข้อสอบเมื่อกี้ขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็ทำการ ไปแก้ไขนะครับแก้ไขข้อสอบ อันนี้ ผมจะลองแก้ไขเลยแล้วกันครับสมมติว่าตัวนี้แก้โจทย์แก้ช้อยนะครับแล้วก็กด บันทึกคำถาม โอเค สมมติว่าเราทำข้อสอบ ประมาณ20ข้อเสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำการกดเริ่ม session นะครับเพื่อที่จะ Copy Link ไปให้นักเรียนนะครับในการทำข้อสอบให้เรา ลองกดไปที่เริ่ม session ใหม่นะครับตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งมา หน้า แดชบอร์ดนะครับ เป็นหน้าที่เราโชว์แบบเรียลไทม์นะครับ หรือว่านักเรียนทำข้อสอบอยู่แล้ว ข้อนี้ถูกข้อนี้ผิดนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นเรียลไทม์เลยนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนจะ เข้าไปสอบได้ยังไงนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ให้เรา อันนี้คือ copy link นะครับ copy link ไปให้นักเรียน ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น หน้า QR code นะครับ ให้กับนักเรียน ไปสแกนแล้วก็เข้าทำข้อสอบได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งเวลานะครับ เราก็กำหนดเวลาได้เลยนะครับ สมมติว่า เราจะเปิดให้นักเรียน ตอบคำถามนะครับ เราก็กด เปิดได้เลย สมมติปิดอยู่เราก็เปิดนะครับ นักเรียนก็สามารถเข้าไปใช้ เข้าไปตอบคำถามนะครับได้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าระบบของนักเรียนดูนะครับ โดยการใช้ลิงก์ตรงนี้นะครับ ใช้ลิงก์ตรงนี้ เรากดคัดลอกลิงก์ไปก่อน ผมจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการวางลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นระบบของนักเรียน เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเข้าสู่ระบบก็ได้นะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ชื่อไปเลย ตรงนี้นะครับ ชื่อของนักเรียน ผมจะลองดูก่อนนะครับ ทดสอบแล้วกันครับ จากนั้นให้นักเรียนกดเข้าร่วม ตรงนี้ ก็จะเป็นหน้าในการทำข้อสอบ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้า ข้อสอบของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็ทำการตอบนะ สมมุติข้อแรกเนี่ยตอบคอควายตอบถูกก่อนแล้วกันครับ แล้วกดคลิกคำตอบตรงนี้นะครับ ทีนี้กดถัดไปก็คือข้อถัดไป นี่คือข้อที่2 นี้ลองมาดู ในหน้าของคุณครูบ้างนะครับ คุณครู ตรงนี้ โอเคครับ ในส่วนของหน้าของคุณครูนะครับ ก็จะมีชื่อนักเรียนเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้ ขึ้นจุดๆอยู่แสดงว่านักเรียน online อยู่นะครับ ครับ ก็กำลังทำข้อสอบอยู่นะครับ ตรงนี้ ลองทำอีกข้อหนึ่งนะครับ ตรงนี้ขอให้ทำผิด โอเค อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จแล้ว เราก็มาดู ในส่วนของระบบของคุณครูนะครับ ถ้าข้อไหนทำถูกนะครับ ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้ ถ้าทำผิดนะครับ ก็จะขึ้น สีแดงแล้วก็กากบาทนะครับ พอเสร็จแล้วสมมติว่านักเรียนทำข้อสอบครบทุกคนแล้วนะครับ ก็ เราสามารถกด สิ้นสุด สิ้นสุดตรงนี้นะครับ สิ้นสุดก็คือ ปิด ห้องสอบนะครับ ปิดห้องสอบ ครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือ รายงานนะครับ รายงานที่ นักเรียนได้ทำเมื่อกี้นะครับ ว่าข้อไหนถูกบ้างผิดบ้างนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดไปตรวจสอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดไปดูนะครับ ตรงนี้ กดดาวน์โหลดนะครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ให้เรา โอเคครับ เรียบร้อย เราก็คลิก ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น รายงานนะครับว่าเราถูกกี่ข้อนะครับ มีนักเรียนกี่คนนะครับ ตอบคำถาม มี2คำถามนะครับ ถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อนะครับ เราก็จะดูได้เลย ว่านักเรียนคนนี้ตอบ ถูกนะครับ ตอบผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับการสร้างห้องสอบออนไลน์โดยใช้ classtime นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ สนใจนะครับ ที่จะนำระบบนี้นะครับ ไปใช้ในการจัดห้องสอบออนไลน์นะครับ ขอบคุณครับ